มาดูราคาทองคำกันต่อดีกว่าค่ะสำหรับราคาสปอตล่าสุดที่เทรดกันตอนนี้นะคะเริ่มขยับขึ้นมาแล้วก็วิ่งอยู่ที่ประมาณ 1,405 นะคะ 1,406.83 ดอลลาร์สหรัฐค่ะส่วน silver เนี่ยขยับอยู่ที่ 22.58 ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ค่ะราคาทองคำนะคะเรียกได้ว่าพอย่อกลับลงไปแต่ว่าพยายามผลักดันขึ้นมายืนเหนือ 1,400 ดอลลาร์สหรัฐได้และขณะที่นะคะตลาดหุ้นลงราคาทองคำกลับกลายมามีความน่าสนใจในการลงทุนค่ะผลักดันนะคะแล้วก็ประกอบกับเรื่องของค่าเงินบาทอ่อนค่าด้วยทำให้ราคาทองในบ้านเราวันนี้บวกขึ้นมาตอนเช้า 100 บาทค่ะราคาซื้อขายเป็นดังนี้นะคะทองคำแท่งซื้อบาทละ 20,250 บาทขาย 20,350 บาทค่ะส่วนทองรูปพรรณขายออกที่ 20,750 บาทค่ะ ปัจจัยสำคัญต่อการลงทุนในทองคำแน่นอนนะคะตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาค่ะอย่างที่บอกกันว่าคืนนี้จะมีการจับตาด้วยนะคะประกอบกับเรื่องของความชัดเจนของ QE ค่ะถ้าเกิดว่าใครสังเกตนะคะราคาทองคำว่าจะเคลื่อนไหวไปในทิศทางใดแล้วสามารถที่จะหาจังหวะนะคะในการเข้าซื้อหรือเข้าลงทุนได้หรือไม่วันนี้เรามาพูดคุยนะคะกับคุณณัฐฑี จุฑาวรากุลประธานเจ้าหน้าที่บริหารจาก Classic Gold Futures อยู่กับเราแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณณัฐคะเริ่มเห็นทองคำขยับขึ้นมาเหนือ 1,400 ได้ด้วยเมื่อไหร่จะเป็นจุดที่ชัดเจนว่าจะกลับมามีการปรับตัวเพิ่มขึ้นในระยะสั้นนี้คะ
ค่ะสำหรับตรงนี้นะคะก็อยากจะให้ติดตามตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาที่จะประกาศในค่ำคืนนี้แล้วก็จริงๆแล้วสำหรับสัปดาห์นี้ก็มีตัวเลขที่สำคัญวันศุกร์นี้ด้วยนะคะถ้าเกิดว่าตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่จะประกาศในคืนนี้ไม่ว่าจะเป็นตัวเลขการจ้างงานทั่วประเทศเดือนพฤษภาคมนะคะแล้วก็มีรายงานสรุปภาวะเศรษฐกิจของทางสหรัฐด้วยนะคะถ้าเกิดว่าตัวเลขออกมาไม่ดีนะอันก็มีโอกาสที่จะผลักดันแล้วก็ทำให้ราคาทองคำปรับตัวขึ้นไปชนแนวต้านในระยะสั้นได้นะคะเพราะว่าต้องบอกว่าในระยะตอนนี้นะราคาทองคำก็ยังถือว่าพยายามที่จะประคองตัวเหนือระดับ 1,400 เหรียญดอลลาร์ทรอยออนซ์นะคะถ้าเกิดว่าราคาทองคำสามารถยืนอยู่เหนือระดับ 1,400 เหรียญได้นะคะโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นไปชนแนวต้านสำคัญที่ระดับ 1,415 เหรียญ 1,420 เหรียญ US ดอลลาร์ทรอยออนซ์ก็ยังมีอยู่นะคะส่วนแนวรับนะคะเราให้ที่ระดับ 1,388 เหรียญแล้วก็ 1,380 เหรียญ US ดอลลาร์ทรอยออนซ์นะคะถ้าราคาทองคำมีการย่อตัวลงมานะคะก็แนะนำว่าอาจจะเข้ามาสะสมบริเวณแนวรับได้นะคะถ้าราคาทองคำไม่หลุดบริเวณนี้นะแล้วก็อาจจะมีการดีดตัวขึ้นไปชนแนวต้านอีกครั้งนะคะแล้วก็คาดว่าราคาทองคำสำหรับช่วงบ่ายวันนี้ก็น่าจะยังคงไซด์เวย์ในกรอบแล้วก็รอตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่จะประกาศในค่ำคืนนี้นะคะที่จะอาจจะทำให้ราคาทองคำเคลื่อนไหวผันผวนได้ในค่ำคืนนี้แล้วก็ในวันศุกร์ที่จะมีตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรแล้วก็อัตราการว่างงานนะคะแต่อีกทางหนึ่งนะถ้าตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐออกมาดีนะคะก็อาจจะกดดันทำให้ราคาทองคำย่อตัวลงมาทดสอบบริเวณแนวรับได้แต่ว่าอย่างไรก็ตามสำหรับนักลงทุนในประเทศนะคะก็ให้ติดตามค่าเงินบาทด้วยจะเห็นได้ว่าค่าเงินบาทในตั้งแต่เช้าวันนี้จนถึงณปัจจุบันนะคะก็มีการอ่อนค่ามาอย่างต่อเนื่องนะคะตรงนี้ก็ส่งผลบวกต่อราคาทองคำในประเทศนะคะทำให้ราคาทองคำในประเทศก็มีการปรับตัวขึ้นอย่างต่อเนื่อง2วันทำการที่ผ่านมานะคะที่ราคาทองคำในตลาดโลกก็ ตรงๆไม่ได้เคลื่อนไหวผันผวนมากนักนะคะ ตรงนี้ก็ ถ้าค่าเงินบาทมีการอ่อนค่าไปมากกว่านี้นะคะ ก็อาจจะทำให้ราคาทองคำในประเทศปรับตัวบวกขึ้นมาได้จากอานิสงส์จากค่าเงินบาทด้วย เพราะฉะนั้นถ้าเป็นนักลงทุนที่ลงทุนใน Gold Futures นะคะ อาจจะเน้นกลยุทธ์เปิด long position เวลาราคาทองคำย่อตัวลงมาบริเวณแนวรับนะคะ แล้วก็อาจจะปิดทำกำไรบริเวณแนวต้านหลักๆ 1,420 เหรียญ ถ้าเกิดเบรกผ่าน 1,425 เหรียญขึ้นไปได้นะคะ ก็มีโอกาสที่จะไปทดสอบแนวต้านถัดไปที่ระดับ 1,440 เหรียญค่ะ
ค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณณัฐฑีมากนะคะ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ ก็เป็นการมองภาพยาวนะคะ แล้วก็เตรียมบทวิเคราะห์ให้ด้วยหลังจากที่คืนนี้จะมีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจออกมานะคะ ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ แนวต้านแรกจะอยู่ที่ 1,415 ส่วนแนวรับแรกนะคะของ Classic Gold อยู่ที่ 1,388 ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ค่ะ